สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมังกรถือได้ว่าเป็นราศีที่สิบของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่แพะภูเขานะครับชาวราศีมังกรยังเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีเป็นคนซื่อตรงและเป็นนักคิดนักปฏิบัตินะครับด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีวินัยในตนเองและทำงานหนักมากชาวมังกรเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีประสิทธิภาพและทุ่มเทให้กับการทำงานให้กับความสำเร็จของตนเองเป็นอย่างมากนะครับพวกเขานะชาวมังกรทั้งหลายยังเป็นมืออาชีพในหลายๆสายงานเรียกได้ว่าสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากความสามารถของตนเองนะครับ นอกจากนี้นิสัยลึกๆของชาวมังกรแล้วยังรักอิสระเป็นอย่างมากพร้อมกับความก้าวหน้าไม่น้อยกว่ากันนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่เก่งและรักอิสระนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านสวัสดีชาวราศีมังกรนะครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงในช่วงเดือนตุลาคมนะครับเราจะมาดูกันว่าพวกท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้นะครับว่าคำทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่านแล้วก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับเอาละครับชาวมังกรนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับตามหัวข้อเลยนะครับการเงินจะดีมากหาเงินเก่งมากนะครับได้เงินจากความสามารถของตนเองล้วนๆโอเคนะครับชาวมังกรเรามาเริ่มกันในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของการงานช่วงเดือนนี้นะครับมังกรจะไม่ค่อยมีเวลาพักเลยนะครับเรียกเลยว่าเป็นช่วงจังหวะโอกาสแห่งการงานของชาวมังกรนะครับใครที่เตรียมความพร้อมใครที่มีความสามารถขยันขันแข็งในช่วงเดือนนี้นะครับจะมีโอกาสได้รับงานได้รับโปรเจกต์มากมายนะครับเคล็ดลับสำคัญในช่วงเดือนนี้อย่าปล่อยงานอย่าแช่งานหมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรท่านจะไม่ว่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณปล่อยงานถ้าคุณแช่งานคุณทำงานช้าๆคุณก็จะได้เงินตอบแทนได้ค่าตอบแทนตามผลงานที่คุณทำนะครับเพราะว่าคุณทำแค่นั้นอ่ะสมมติว่า เดือนนี้คุณรับงานมาห้างานและคุณคิดว่าจะทำแค่ห้างานนี้ทั้งเดือนก็หมายความว่าค่าตอบแทนชาวมังกรก็จะได้แค่ห้างานนั้นแต่ นะครับในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าชาวมังกรรู้พื้นดวงรู้ชะตาตัวเองแล้วนะครับ ให้รีบทำรีบเคลียร์ปัญหารีบจัดการงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเข้ามาให้รีบทำไม่ต้องรอให้ ส่งตรงเวลาก็ได้หรือโปรเจกต์ส่งตามกำหนดให้รีบใช้ทุกความสามารถนะครับพยายามทำโปรเจกต์นั้นให้มันสำเร็จเพราะเมื่อสำเร็จปุ๊บคิวจะว่าง ดวงมันจะไม่ให้คิวว่างโชคชะตาจะเขาเรียกว่า ดึงงานใหม่ดึงโปรเจกต์ใหม่เข้ามาให้ชาวราศีมังกรได้ทำโอกาสที่จะได้รับเงินเพิ่มมันก็จะมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับเอาถือว่าพื้นดวงในเดือนนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีให้กับชาวมังกรคนที่เป็นฟรีแลนซ์คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวคนที่ทำกิจการส่วนตัวนะครับแต่คนที่ทำงานประจำนะครับงานจะมาเยอะมากขึ้นเงินก็อาจจะเท่าเดิมเพราะคุณรับเป็นเงินเดือนนะครับมันจะดีสำหรับคนที่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการเป็นฟรีแลนซ์เป็นนายหน้าเป็นเซลล์ที่ต้องขายแล้วได้เงินคอมมิชชั่นนะครับแต่ยังไงชาวมังกรนะครับก็อย่าพึ่งน้อยอกน้อยใจสำหรับคนที่ทำงานประจำว่าทำงานเยอะไปก็ได้เงินเท่าเดิมนะครับเพราะ จากช่วงนี้ไปนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เขากำลังมองดูว่าคุณนี่แหละเหมาะสมกับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น ยิ่งเขาโยนงานเข้ามาให้คุณคุณจัดการได้คุณบริหารจัดการทำให้หัวหน้างานทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรทำให้บอสใหญ่เห็นว่าเรามีศักยภาพเพียงพอเหมาะสมที่จะรับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงในสิ้นปีก็จะมาหาชาวมังกรอย่างแน่นอนนะครับเรามาต่อกันในเรื่องของการเงินนะครับการเงินแน่นอนดีมากตามหัวข้อเลยนะครับจะหาเงินเก่งมากจะได้เงินจากความสามารถของตนเองนะครับก็ดังที่เกริ่นไว้การงานกับการเงินนี่มันสัมพันธ์กันแน่นอนนะครับมันจะดีกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้นะครับยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะนั่นเองนะครับรายได้จะสูงมากกว่าปกตินะครับจะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางนะครับแน่นอนรายจ่ายก็มีออกไปก็ขอให้บริหารจัดการในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับ อย่าชะล่าใจนะครับชาวมังกรหาได้เยอะก็ใช่ว่าอยากได้อะไรก็จะซื้อตามอำเภอใจนะครับต้องวางแผนจัดการเกี่ยวกับระบบรายรับรายจ่ายให้ดีต้องมีเงินสำรองอนาคต ชีวิตจะได้ไม่ต้องลำบากจะได้ไม่ต้องติดขัดเรื่องการเงินอีกต่อไปนั่นเองนะครับเรามาต่อกันในเรื่องของความรักนะครับความรักคนโสดในช่วงนี้นะครับถ้าคิดอยากจะได้แฟนอยากจะได้คนรักมันก็จะมาตามความคิดเพราะพลังงานความคิดของชาวมังกรช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นมากอาจารย์แนะนำนะครับให้ตั้งอกตั้งใจให้ใช้พลังงานความคิดไปในทางการงานไปในทางการหาเงินก่อนดีกว่านะครับเพราะเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นแห่งการทำงานไม่ควรเอาพลังงานที่คุณมีไม่ควรเอาพลังพิเศษที่คุณมีมาใช้กับความรักในช่วงนี้นะครับเพราะจังหวะนี้คือจังหวะกอบโกยแน่นอนเมื่อชาวมังกรมีฐานะที่มั่นคงมีการเงินที่ดีการงานที่ดีความรักที่ดีๆจะตามมาเองครับไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปรอนะครับอาจารย์แนะนำว่าโสดก็ขอให้โสดแบบสวยๆหล่อๆต่อไปจะดีที่สุดนะครับเรามาดูกันสำหรับคนที่มีคู่นะครับความสัมพันธ์ความรักของพวกท่านในช่วงนี้ก็ถือได้ว่ามันจะดีขึ้นมากว่าแต่ก่อนอีกนิดเดียวไม่มากนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยทั้งสองนะครับคนรักมันจะมีปัญหากันในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการเงินแต่ช่วงนี้ชาวมังกรหาเงินได้เยอะขึ้นนะครับมันก็จะทำให้คนรอบข้างของชาวมังกรเป็นแฟนเป็นคนรักดูว่าเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเราหาเงินได้เยอะขึ้นมันก็จะไม่มีเรื่องขัดแย้งอะไรตามมาก็ถือว่าความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับและเรื่องสุดท้ายเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะครับชาวมังกรในช่วงเดือนนี้ถือได้ว่าแข็งแรงดีนะครับสิ่งที่จะต้องเตือนก็คือใครที่ติดเที่ยวกลางคืนติดดื่มนะครับก็ขอให้หลีกเลี่ยงยดงดนะครับถ้างดไม่ได้ก็ขอให้ลดให้มันน้อยลงนะครับให้ดูแลสุขภาพให้ดีหันมาออกกำลังกายเยอะๆเพื่อเตรียมร่างกายเตรียมความพร้อมรับมือกับงานใหญ่ที่มันกำลังหลั่งไหลเข้ามานั่นเองนะครับเอาละครับนี่ก็คือภาพรวมของชาวมังกรในช่วงตุลาคมนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าพื้นดวงอย่างนี้จะเกิดขึ้นกับชาวมังกรทุกๆคนนะครับมัน ขึ้นแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนเพราะคุณเป็นชาวราศีมังกรก็จริงแต่ว่าคุณก็ไม่ได้เกิดในวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้พื้นดวงก็ต้องเช็คดวงชะตาตัวเองนะครับอันไหนติดขัดก็แก้ไขนะครับเพื่อเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามานะครับเอาละครับชาวมังกรฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจารย์หวังว่าคำทำนายจะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ชาวมังกรช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะเพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี่แหละไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวมังกรทุกๆท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับให้กลับมาเป็นพญามังกรคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหนังใจปรารถนานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ